สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเราอยู่ที่บูธของ Aprilia นะครับนะ Aprilia นะครับก็คือ เป็นบูธอีกบูธหนึ่งครับที่อยู่ในงาน MotoGP นะครับนะฮะที่สนามช้างบุรีรัมย์นะครับ เราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าในบูธของ Aprilia นะครับมีตัวไหนบ้างนะครับ นี่ฮะตัวแรกเลยก็คือ GR GT SR โทษที SR GT 200 นะครับนี่เลยฮะเครื่องของ Aprilia นะครับเครื่อง 200 นะฮะ i-Get นะครับเป็นระบบการจ่ายน้ำมันด้วยหัวฉีดนะครับนี่เลยนะครับรูปทรงฮะนี่ออกเป็นสไตล์แบบ adventure นิดนึงนะครับนะก็คือลุยๆนะฮะพูดง่ายๆดูที่ตัวของ ยางนะฮะตัวยางนี้ก็นี่เลยครับพร้อมลุยนะครับพร้อมลุยแน่นอนระบบเบรกครับ ตัวเบรกก็คือจานดิสเบรกนะครับนี่นะฮะ ดูแบบ adventure ขี่แบบลุยๆหน่อยลุยๆหน่อยนะครับนี่ฮะ โอเคครับดูระบบไฟฮะตัวไฟหน้านะฮะนี่เลยไฟหน้าโอ้ ดูรูปทรงเนี่ยคือสวยนะฮะสวยนะครับก็คือดูแล้วดุดีฮะดุด้านหน้านะครับขึ้นมาด้านบนก็จะมีตัวหน้ากากนะฮะซึ่งจะเป็นชิวหน้าเป็น สี โทนดำ ดำนะฮะแล้วก็จะมีสติ๊กเกอร์ Aprilia นะครับอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับตัวไฟเลี้ยวนะฮะอยู่ด้านบนนะฮะไฟเลี้ยวเนี่ยอยู่ตรงนี้ฮะนี่เลยนะครับ ตัวด้านล่างนี่เป็นระบบตัวไฟ ของไฟหน้านะครับ ก็คือเป็นความโดดเด่นก็คือเป็น adventure ในการขับขี่นะครับก็จะดูแล้ว คือพูดง่ายๆใครแบบชอบลุยๆก็คือรุ่นนี้ก็น่าขี่รุ่นหนึ่งฮะตัวหนึ่งนะครับนี่ มีระบบระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนี่มีหม้อน้ำนะระบายความร้อนด้วยน้ำด้านหน้าเป็นดิสเบรกด้านหลังก็เป็นดิสเบรกเช่นเดียวกัน รูปทรงของตัวท่อไอเสียนี่นะครับ ด้านหลังครับระบบไฟตัวไฟท้าย ตัวกุญแจนะฮะกุญแจอาจจะเป็นกุญแจแบบทั่วไปครับนี่กุญแจทั่วไปนะครับ เรือนไมล์นะฮะหน้าจอเรือนไมล์นะครับ ตัวสวิตช์ต่างๆนะครับก็อยู่ด้านบนด้านขวานะครับแล้วก็ด้านซ้าย นี่ การปรับโหมดต่างๆฮะโหมดต่างๆนะครับเวลาเราควบคุมหรือว่าอยากจะดูค่าต่างๆในหน้าจอนะครับโอเค นี่คือในตัวของSR 200 นะครับ
SRGT 200
SRGT 200 มาดูอีกสีหนึ่งครับ นี่เลย
SRGT 200 Sport
ตัวนี้คือเป็นทรงสปอร์ตให้ทุกคนดูนะครับก็คือทรงสปอร์ตกับตัวไม่สปอร์ตก็คือ ดูที่สติกเกอร์นะฮะสติกเกอร์ ตัวสปอร์ตเนี่ยจะมีสติกเกอร์ตรงนี้ฮะ แล้วก็ ด้านล่างฮะก็จะมีสติกเกอร์ตรงนี้ด้วยฮะอันนี้คือเป็นตัวสปอร์ตนะฮะตัวสปอร์ตนะครับแล้วล้อแม็กครับ เป็นโทนสีนี้เลยนะครับสีเดียวกับตัวรถ แล้วตัวที่กันตกก็เช่นเดียวกันครับถ้าเป็นตัวสปอร์ตก็คือ สีตัวนี้ก็จะไปตามสีรถนะฮะตรงนั้นนะครับนี่เลยแต่ถ้าเป็นตัวธรรมดานะฮะจะไม่มีสติกเกอร์อย่างที่เห็นอย่างที่แจ้งไปเมื่อกี้นะครับนี่เลยคือมันมีข้อแตกต่างกันนิดนึง
มีบางคน
นะครับ แต่ถ้าตัวเครื่องยนต์นั้นเหมือนกันอยู่นะครับแต่ว่าสีสันสติกเกอร์ต่างๆจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็คือตัวสปอร์ตกับตัวธรรมดานะครับผม โอเค การระบายความร้อน ด้วยน้ำครับหม้อน้ำนะครับ โอเคครับนี่คือให้ดูตัว SRGT ตัวสปอร์ต200นะครับแล้วตัวนั้นก็คือเป็นตัวธรรมดามาดู
รุ่นอื่น
รุ่นอื่นๆครับที่เพิ่มความแรงเข้ามานี่นะฮะถ้าใครเห็นแล้วอยากชื่นชอบแน่นอนนะครับเนื่องจากว่าเป็นรถที่ โอ้นะฮะใครที่ชื่นชอบความเร็วนะฮะก็มีความใฝ่ฝันอยู่แล้วอยากจะได้รถบิ๊กไบค์นะฮะในบิ๊กไบค์ก็มีหลายๆค่ายโดยเฉพาะรุ่นนี้ก็ Aprilia ก็มีเช่นเดียวกันนะครับตัวนี้น่าจะเป็นรุ่นดูรุ่นก่อนนะฮะ นี่เลย อันนี้ ทางเราอาจจะข้อมูลไม่แน่นต้องขออภัยด้วยนะฮะแต่เบื้องต้นให้กับทุกท่านได้ชมได้ดูกันว่ารถสปอร์ต
น่าจะเป็นรถที่เขาเคยลงแข่ง
นะครับนี่ ตัวที่ตกแต่งนะ
ลงแข่งน่าจะเป็นรถที่เคยลงแข่ง
น่าจะลงสนามแข่งได้เลยเพราะว่าอะไรครับดูที่ยางครับนี่เลยฮะยางพร้อมแข่งแน่นอนครับยางแบบนี้ก็คือเป็นยางที่ใช้ในสนามแข่งนะครับ เวลาขับขี่ในถ้ามันร้อนๆยิ่งจะมีความเหนียวในตัวนะครับนี่เลย นี่ฮะ SR 600 ตัวนี้ก็เป็น SR 600 นี่นะครับ ในค่าย Aprilia นี่ก็ถือว่ามี รถหลายรุ่นเช่นเดียวกันครับนะครับไม่ว่าจะเป็นรถสกูตเตอร์หรือว่าเป็นสไตล์สปอร์ตนะครับ
มีเกรดเลขแข่ง
และตัวนี้ก็คือเป็นรถที่ใช้ในการ ขับขี่นะครับใครชอบความเร็ว อันนี้เป็นเครื่องในการ test นะครับเครื่อง test นะครับ อันนี้โยกได้นะฮะโยกได้เลยนะครับสุดยอดมาก โอเคครับวันนี้ฮะทางช่อง Motorcycle Review ต้องขอบคุณทุกท่านอีกครั้งก็แล้วกันครับที่ให้การติดตามรับชมด้วยดีเสมอมายังไงแล้วครับเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานง่ายๆนะครับ ช่วยเพียงท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยกันแล้วกันครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนหากเราลงคลิปใหม่ๆไปจะได้ไม่พลาด และวันนี้ครับเราอยู่ที่ บุรีรัมย์วันที่2ตุลาปี65นะครับโอเคครับสำหรับบูธ Aprilia เราขอจบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันครับ Motorcycle Review ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ